มาครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเทพแปะพาบวกครับวันนี้ก็มาค่ายสล็อต PG เหมือนเดิมนะฮะ ในเกมใหม่ครับ สมบัติของนางเงือกนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันนะครับ เป็นเกมใหม่ที่เขาว่าแตกยากนะฮะเดี๋ยวผมมาลองเล่นดู เรามา เบ็ดน้อยๆกันแล้วกันครับ วันนี้พกทุนมา250 บาทนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เข้า free spin ยากนะฮะเกมนี้ เราลองมาเล่นกันดู โอ้วายสลับเรื่อยๆ ทุนน้อยน่าจะหมดเร็วนะฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย scatter 2นี่คืออะไร ยังงงๆนะสำหรับเกมใหม่อะ อ๋อ ต่อกันครับต่อกันก่อนครับ เลข3คืออะไรเนาะ มาลองดูครับว่าจะเข้า free spin หรือเปล่า วายเนี่ยเด้งตลอดนะทุกไม้อะ เกมใหม่ว่าแตกยากนะมาลองดูว่าแตกกัน ยากจริงหรือเปล่า Come on คืออะไรอะเลข2 Yes อ่ะ หมุนต่อไปเรื่อยๆนะ ทำไมมัน จ่ายน้อยจังเลยเกมนี้ เบ็ดต่ำสุดนั้น4 บาทนะ ไม่มีซื้อ future เลยนะเกมนี้ หมุนเองล้วนๆนะ ลูกเกือบเต็มกระดานเนี่ย ได้2 บาทนะ อ๋อ ถ้ามีตัวอะไรเชื่อมก็ได้มั้ยน่าจะใช่อย่างนั้นนะ Come on ก็ยังงงๆเหมือนเดิมนะ คลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงนะกับเรียนรู้เกมใหม่ๆของค่าย PG Slot นะครับ โอ้โห มันเรียงยังไงเนี่ย เดี๋ยวลอง auto นะ auto ของ30ดูว่า ผมจะอยู่รอดหรือเปล่า เทอร์โบนะครับ ขนาดเต็มกระดานนะครับเนี่ย ได้บาท2 บาท ไปต่อเรื่อยๆครับ เผื่อ free spin มันเข้า scatter ไม่มาเลยครับ เห็นว่าเข้ายากนะครับเกมนี้ ช่องมันน้อยหรือเปล่า เอาหน่อยครับเอาหน่อย ถ้าไม่เข้าสงสัยต้องมี แก้มือนัดใหญ่นะครับ โอ้พอได้นะ48 บาทรอบนี้ ตัวเชื่อมวิ่งตลอดนะ W เนี่ยตัว W จะหมดแล้วครับ ออโต้30 ที เราลองมาเพิ่มเบ็ดดู หมดแล้ว เหลือจะเกลือจริงๆนะครับ เอา ลองเบ็ด8 บาทดู ลุ้น scatter เข้าดิ เย้ เอาหน่อยเอาหน่อยลูกเอาหน่อย ตัวเชื่อมวายหรือเปล่าครับตัวนี้ เบอร์1เบอร์2เอาหน่อยครับ scatter มาหน่อยมาหน่อยลูกมาหน่อย มาทีละตัวอย่างเงี้ยตายเดียว สงสัยจะหมดเหมือนเดิมนะสำหรับคลิปนี้ นะ ตัวดีมาเชื่อมดิตัวดีอ่ะ อ่ะ ขอตัวดีหน่อยตัวดีหน่อย โหแมงกะพรุนอ่ะแมงกะพรุนไปไหน ไป ต่อไปครับ ไม่เข้าเลยนะครับ scatter ไม่มาเลยนะเกมนี้ สมชื่อเลยครับว่าเข้ายาก เกมใหม่น่าจะแจกหน่อยนะ8 บาทได้4 สตังค์ อ่ะเอาหน่อยเอาหน่อย5 หมุนสุดท้ายแล้ว งงแล้วงงแล้วนางเงือกงงแล้ว มาเพิ่มเบียดเป็น12นะไม่รู้จะได้กี่รอบนะ มาดูกันฮะมาดูกันฮะ เชื่อมสวยๆหน่อยคิวดิ มา โอ้โหรอบนี้ให้ทุนคืนเลยนะ ลุ้นเองตลอด โอเคฮะสำหรับเกมนี้ก็เข้ายากจริงฮะ สมที่เขาพูดกันนะ เราลองปล่อยหมุนไปเรื่อย เล่น12 บาทได้บาทเดียว
Come on.
นะ คอมโบยาวเหรอ ตอนนี้ก็เท่าทุนนะครับ แล้วเรามาปล่อยออโต้ สัก10 ไม้พอ ไม่เข้าเลยนะ scatter เอาหน่อยครับเอาหน่อย มาตัวเดียวตลอด ไม่เรียกเพื่อนมาเลย เอาฮะยาวไป
Come on.
โอ้มา2 ตัว เกลือจริงฮะ สมบัตินางเงือก
Come on.
เกลือจริงๆ วันนี้ก็ดูแล้วน่าจะไม่รอดนะ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะ เละเหมือนเดิมฮะสำหรับคลิปนี้ฮะ ถ้าพี่ท่านใดก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ฮะสำหรับเกมนี้ฮะ สำหรับวันนี้ผมไปละครับ